อะไรกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน มาพี่น้อง FC ไปตามรูปแบบแนวทางของแม่นางกันครับพี่น้อง FC ครับ ของแม่นางครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของแม่นางรอบที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC มาเบิ่งรถคันนี้พี่น้อง หลายคู่หลายคนโชคหมาน กับรถคันนี้พี่น้อง FC รอบที่ผ่านมาเจนางเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ครับพี่น้อง FC ฝันเกี่ยวรถคันใดเป็นโอ้ย จังรถพี่น้อง FC งวดที่ผ่านมาฝันเกี่ยวรถคันนี้แหละพี่น้อง FC ฝันรถแกอันงัวเพิ่นนี่แหละ เพิ่นก็ให้แนวทางมาแค่3ตัวโคโลครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาของแม่นางเนาะ งวดนี้หลายคนหลายคนก็ยังถามหาอยู่คือเก่าว่าสินะพี่น้อง FC เพราะว่าแนวทางงวดที่ผ่านมาของเพิ่นนั่น3758ครับพี่น้อง FC นี่พี่น้อง FC อุ้ยฝันย่ำเลยแตกโขบๆอยู่ นี่พี่น้อง FC งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของแม่นางครับพี่น้องหลายคนหลายคนก็ได้เฮ่ไป งวดนี้มาลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางของแม่นาง เพิ่นฝันว่าจังซี่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนหลายคนหลายคนก็ได้เบิ่งคลิปแล้วล่ะพี่น้อง FC เพิ่นฝันว่า ขี่รถคันนี้ เดินหน้าอย่างเดียว สิถอยหลังก็ถอยบ่ได้ว่าซั่นแล้วว่า มีแต่ไปหน้าเรื่อยๆสินะแล้วว่า เพิ่นก็เลยฟันธงมาที่58และ37งวดที่ผ่านมา หลายคนหลายคนก็โชคหมานร่ำรวยไปนี่ครับพี่น้อง FC นี่คือรูปแบบแนวทางของเจ๊นางรอบที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ครับ มื้อนี้ก็มาชุดต่องวดกันหลายคนหลายคนรอคอยครับพี่น้องว่ารูปแบบแนวทางแม่นางสิออกมาลักษณะแนวใดช่วงนี้กำลังฮือฮาพี่น้องแม่นางของแม่นางนี่3งวดติดๆแหละ กำลังฮือฮากำลัง ปัง มื้อนี้ก็มาลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางของแม่นางสิออกมาลักษณะแนวใด ฝันอหย่างอีกสันเดสันเด ถามฝันเกี่ยวรถนี่เตรียมเฮเลยเด้อพี่น้อง FC รูปแบบของแม่นาง ไปบอกไปจากับเจ๊นางครับ แม่นางนี่เป็นแม่บ้านของพ่อเพชรช่วงนี้ กระแส กำลังมาแห้งพี่น้อง ห้าฝาปิดเลย3งวดติดๆอ่ะ งวดบางหันฟันทุ่งเม็ดเดียวเลยโคโลเลยหา8ออก8หาเลย มื้อนี้ มีนัดกับแอดวะ จะมาเขาไปบอกไปจากับพ่อเพชรสักก่อนพี่น้องพ่อเพชรแล้วซอยจุพี่น้อง พ่อเพชรแล้วเฮ็ดกับข้าว สวัสดีพ่อเพชรสวัสดีพ่อเพชรครับ โอ
อ้าวสวัสดีครับไปยังไงมายังไง
้ยเอา สวัสดีพ่อเพชร
จากแหละ
โอ้คือห้าฝ่าปีนแต่เจ้ไหม โทษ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 เม็ดเดียวโคโล
ลาบก้อยซอยแซ่บ
ฮะ
ลาบก้อยซอยแซ่บ
ฟังเสียงโคกพี่น้อง ฟังเสียงฝากปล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 ก โอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำเจ๊ ปัดโทษปัดโทษ คือห้าแท้ สามหางคอหลอ
มีโชคมีหมานนำบ่น้อ
มีผู้ชมผู้หมานำบ่เนาะพี่น้อง FC เราอะ ให้ครับเป็นไหนสิว่าไหนเนาะ สามหางหนึ่งเนาะ
แม่น
60 58 73คอรออยู่พี่น้อง FC ไปนำแม่นางได้เด้อไปนำแม่นางได้เด้อว่าซั่น ถามหาคักเลย
มานำหาก็นำอยู่นี่ล่ะ
มันดีนี่ละติ
มานำหาโลด แต่ว่าบ่ายบ่เห็น
บายหาบ่เห็น ผู้ใดอยากเห็นแม่นางต้องมาร้านพ่อเพชรช่วงเช้าพี่น้องมากินข้าวเพราะว่าช่วงบ่ายบ่เห็น ช่วงบ่ายภารกิจหลายซะเหลือเกิน
แม่นภารกิจหลาย
ไปเลี้ยงงัวแน่มันบ่
แม่น เลี้ยงงัวแหน่เลี้ยงยายแหน่
เลี้ยงงัวแน่เลี้ยงยายแน่
เออ
กำลังเสียบไก่พี่น้อง ไก่ย่างก็แซ่บ
ไก่
ช่วงบ่ายหายไปกับวัว
ไก่
ช่วงบ่ายหายไปกับวัว <laughs> โอเคแล้วอ่ะพี่น้อง อ๋อ วันนี่ฝันไปเจ๊
แล้ว
ฝันแล้วพี่น้องเจ๊จะบอกดังๆหน่อยเด้อเจ๊
หนีบ่ไกลรถคือเก่าล่ะ
ฮะ
หนีบ่ไกลรถคือเก่า
เอาแล้วมีเฮแล้วพี่น้อง
หนีบ่ไกลรถสองคันนี้คือเก่า
เออ มีประกันรถอีก
แม่น หนีบ่ไกลรถสองคันนี้คือเก่าคันดำกับคันแจ้งว่านี่ล่ะ
ครับ
ตอนนั้นมันจอดเฮียงกันแม่นบ่
ครับ
เห็นแต่ท้ายมัน บัดนี้ รถคันดำมันก็จอดอยู่ซื่อๆล่ะ
ครับ
แต่ว่ารถคันงวดนี่ มันรถอันยกหางขึ้น
ยกหางขึ้น
ยกท้ายมันคือจะมันเบิ่มขึ้นจังซี่
อืม
เอ้ามันเป็นหยังล่ะคันรถมันคือยัง เงื้องหางขึ้นจังซั่นว่าซั่นว่า
เออ
มันเป็นหยังมันที่เหาะบ่ซั่นว่า
เออในความฝันน่ะ
ในความฝันถ้าหยังมันก็จะเงื้องหางขึ้นจังซั่นว่าซั่นว่า ในความฝัน
ครับ
แต่ว่าคันดำมันจอดอยู่ซื่อๆ
คันดำมาจอดอยู่ซื่อ อ๋อแต่ว่าเจนั่งน่ะฝันเหลียวเห็นน่ะทั้งสองคัน
แม่นมันอยู่เฮียงกันอยู่
ครับ
มันจอดเฮียงกันอยู่นะ รถคันนั้นว่ามันแบบยกหางทะเลขึ้นเอารถเหาะซั่นบ่ซั่นว่า มันก็ยกขึ้นจังซั่น
อืม ยกท้ายขึ้นติ
แม่นยกท้ายขึ้น
เอาเลย
หาเก้าเด้อพี่น้อง
ฮะ
759เด้อ
759ไอ้ยา ตรงใจคักแท้ มันตรงใจคักแท้
759กับ83จ้ะเพราะว่าข้างหน้ามัน7อันนี้บ่
เจ็ด แม่นครับ
75 7 3758มันบ่
แม่นครับ
ถ้ามันยกขึ้นถ้ามันยกข้างหน้าถ้ามันยก8ขึ้น ถ้ามันยกอัน3ขึ้นมาเนี่ยนี่
759ครับตัวใดไปแม่ง
83
83พี่น้อง แล้วก็ทะเบียนรถคันไหนก็3061เลยเนาะ
แม่นแค่นั้นล่ะ แต่ล่างนี่มัก61หลาย61
3
63เด้อ
6163ดีครับ
แม่น
ล่างไม่ชอบ61 63
บนเขาชอบ59
บนชอบตัวใดก็
59
59ว่าซั่นแล้วว่าพี่น้อง3061ทะเบียนพี่น้อง FC แต่ว่าเจ๊เพิ่นมักอยู่61ว่าซั่น
เออ
ฝันเห็นรถสองคันนี่มีแห่รถเด้พี่น้อง
บ่ไปไกลดอกแค่นี้ล่ะ
เออ
คิดว่าหาเก้านี่ล่ะมันยกหางอยู่ดีๆมันยกหางขึ้นมันยกท้ายขึ้นแหม
อยู่ดีๆมันยกท้ายขึ้น
มันเวิ้งขึ้น เอ้า แบบคันนี้มันเป็นหยังผู้ใดไปเฮ็ดอิหยังให้มันมันสิเหาะติซั่นคือเฮิงหางขึ้นจั่งซั้นว่าซั่นว่า
<laughs> โอ้
มันเพิ่นมาให้โชคอีกซะเดะ แต่คิดว่ามันยกขึ้นมันสิยกหาเก้าจั่งเดะความหมาย
ครับ
เพราะมันแปดแล้วแม่นบ่
ครับ
หามันเก้าเนาะ
ครับ เพราะว่ามันแปดเลยเด้เพิ่ม
นะ
ห้ามเพิ่มขึ้นมาเนาะ
เพราะว่ามันยกขึ้นเดะ
ครับ
อันนี้แค่ความฝันและเป็นความคิดว่าของเจ้าของเด้อ
คิดกับคิดแม่นซะเหลือเกินนะพี่น้อง
ความคิดว่าของเจ้าของแต่ว่า FC สิคิดจั่งใดก็ <laughs> พิจารณาเอาเนาะ
ว่าเราหันคิดว่า8 หากับหัก8หาเลยเด้ โอ้สามงวดเลยเด้อพี่น้องกำลังฮือฮาเลย
เออ
โทษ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 
แต่คิดว่าแต่ว่า แต่ FC สิไปพิจารณาเอาเนาะ
ครับผมฝากไว้เป็นแนวทางแล้วเจ๊นางเนาะ
แต่ว่า เออเหมือนเป็นแนวทางเพราะว่าแต่เจ้าของคิดก็คิดว่ามันยกขึ้นมันสิบ่ยกมาหาเก้าบ่นะคิดว่านะ งวดก่อนไว้ฝันว่าทะเบียนรถเจ้าของตกลงข้างล่างคิดว่าสิมาออกล่าง
ครับ
แม่นบ่ <laughs> ว่ามันลดลงข้างล่าง <laughs> บ่คิดว่า58
แม่นแม่น แม่นแม่น
85สิมาออกล่างเสียเด้โอ้ยเนาะ ให้พิจารณาคักสำหรับว่า
โป๊ะหลดเนาะ
อืม
โอ้แม่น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 หลายช่วงนี้พี่น้อง FC บ่ผัวกับเมียบ่เมียกับผัวอยู่นี่
นั่นนะ แค่นั้นล่ะ
บ่นกันอยู่สองคนนี่ ขอบคุณขอบคุณเจนางครับพี่น้อง FC
จ้ะมีแค่นั้นล่ะเออ
ขอบคุณขอบคุณเจนางครับอ่ะ
พิจารณาเอาเนาะ
สวัสดีครับ
มักจัด
พี่น้อง FC ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางของแม่นางครับพี่น้อง FC ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง งวดประจำวันที่2พฤษภาคม2568ครับพี่น้องรูปแบบแนวทาง ชุด3ตัวจะเป็น759พี่น้อง FC เด้อ นี่พี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของแม่นางครับพี่น้อง FC หาโชคหาหมานสะดอกแล้วบ่า รูปแบบแนวทางงวดที่4ครับพี่น้อง FC ของแม่นางสิออกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับเป็นช่องบอ ตัวเน้นตัววงอยู่ที่59และ83 <coughs> สองคู่โคโลพี่น้อง <coughs> งวดที่ผ่านมากับวงไห่ตัวเดียวโคโลก็คือ58ออก85วันนี้วงไห่สองคู่ครับพี่น้อง FC ก็คือ59และ83ถามว่าเพิ่นมักตัวใดเพิ่นมัก61กับ59ว่าซั่นแล้วว่า แต่ว่า83กับ อย่าถิ่มเด้อระวังสินะพี่น้อง FC ครับหาโชคหาหมานใส่งวดวันที่2พฤษภาคม 2568กำลังฮือห้าพี่น้องกำลังฮือห้างวดที่4มาลุ้นกันว่าสิผ่านบ่รูปแบบแนวทางคอแม่นาง คำว่าเศรษฐีจะเป็นของ FC สุขุสุขคนครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ <coughs> ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง FC ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีครับพี่น้องครับ